สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee
สวัสดีครับผมชอนบูรณะฮิรันครับ
อ่าวันนี้ก็ได้ต้อนรับเอ่อฌอนสอนชายมาเป็นฌอนบุรณะฮิรันนะครับ มาในคลิปเอ่อบัณฑิตสำเร็จในสามนาทีอีกแล้วนะครับ ก็
<laughs>
<laughs> ก็มาให้ความรู้เจ๋งๆนะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องทำยังไงที่จะทำให้ผู้หญิงชอบเราทำไมทำยังไงที่จะให้ผู้หญิงเราเนี่ยจะได้ผู้หญิงดีๆมาเป็นคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวชอน
Yeah. อ่ะ แล้วมันมันง่ายจะตายคือ มันง่าย <laughs> no it's it's uh upgrade yourself ทำให้ตัวเองคุ้นค่ากับผู้หญิงดีๆ
<laughs> ง่ายไปหมด อ่า
ก็ต้องแบบพัฒนาพัฒนา how do you say that พัฒนาความเอ่อวิธีคิดของเราใช่ไหมสมสมมติว่าถ้าคุณชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณเหมือนชอนชอนก็ต้อง
ใช่แล้ว นั่นแหละ
<laughs> ชอนชอนก็จะเอ่อคุณก็ต้องพะคุณไม่สามารถทำให้ตัวเองอายุมากขึ้นแต่คุณสามารถปรับแนวคิดให้มัน เอ่อ mature มากขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้น
mature อ่าให้แบบ ใช่แล้ว
เราสามารถคุยกันรู้เรื่องพอคุยกันรู้เรื่องอายุมันมันไม่สำคัญเลย
ใช่แล้ว อ่า
ก็ก็ upgrade yourself ถ้าอยากได้ผู้หญิงที่หุ่นดีคุณต้องทำให้ตัวเองหุ่นดีใช่ไหมก็คุณมาเดท
อ่าโอเค นะ
จัดเลย
ก็ <laughs> บัณฑิตจัดให้นะครับก็คือคุณเนี่ยเอ่อไม่มีผู้เอ่อไม่มีผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่ถ้าคุณไม่ไม่หมายว่าผู้หญิงคุณสามารถเนี่ยที่จะอย่าไปคิดว่าใครนี่มันเกินเอื้อมไปหมด
ครับ อืม
ห้ามไปคิดว่าเขาเกินเอื้อมผมเนี่ยคิดว่าผมอยากได้แฟนฝรั่งนะต้องหน้าตาแบบดาราฮอลลีวูด
อืม
คุณคิดดูกล้าคิดได้ไงวะผู้ชายผู้ชายไทยตัวเล็กๆเงี้ยกล้าคิดว่ากูอยากได้ผู้หญิงแบบดาราฮอลลีวูดฝรั่งด้วย
ครับ
แต่ถ้าคุณถ้าคุณกล้าคิดแล้วคุณมาพัฒนาตัวเองให้มัน deserve ให้เป็นคนที่ควรค่ากับคนแบบนั้นเนี่ย
yes
ทุกอย่างเป็นไปได้แล้วมันคุณจะใช้ข้อนั้นมาเป็นแรงจูงใจของคุณด้วยคุณจะได้มีแรงจูงใจว่าเออฉันทำไปเพื่อไม่ใช่สร้างความสำเร็จให้ตัวฉันเองแต่ฉันจะได้มีคนที่มาควงคู่แล้วกูดูโคตรเท่เลยอ่ะคุณจะควงคือคนที่คนที่ได้ผู้หญิงดีๆมาควงคู่นะผู้ชายที่ได้ผู้หญิงดีๆมาควงคู่เนี่ยมันเป็นบารมีอย่างหนึ่งอะผมบอกตรงๆใช่ป่ะมันเป็นบารมีมันมันคุยได้มันอวดได้อ่ะมันคุยมันคุยได้ว่าเฮ้ยคนมันอื่นมันมองแล้วมันจะมองว่า
อืม อืม
ผู้ชายคนนี้แม่งมีอะไรแน่วะ
อืมอืมอืม
กูเห็นหน้ามันก็ไม่ได้หล่ออะไรมากนะแต่แม่งเอาผู้หญิงคนนี้มาควงได้ไงวะ
ใช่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  ใช่ใช่
มันเป็นบารมีของผู้ชายอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณตั้งเป้าไปเลยว่า
เออ เออ
คุณอยากจะมีผู้หญิงแบบไหนคุณมีได้หมดแล้วคุณก็อัปเกรดความของตัวเอ่อความสามารถของตัวเองอัปเกรดความสำเร็จอัปเกรดความหน้าตาอัปเกรดการแต่งตัวของคุณขึ้นมานะครับให้ควรค่ากับผู้หญิงแบบนั้น
อ่า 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 ใช่ใช่
นี่แหละอืม
ครับ
อ่ามีมีอะไรเสริมไหม
แล้วเราอ่าก็บางคนอาจจะ สำหรับชอนตั้งแต่เด็กไม่ได้ไม่ได้แบบชอบผู้หญิงที่ที่ดูเหมือนฮอลลีวูดเหมือนคุณบัณฑิตแต่ว่ามันมันไม่ได้แบบบอกว่ามันไม่ดีแต่ว่าสำหรับชอนอาจจะมีผู้ชายที่คล้ายๆเหมือนชอนที่อาจจะชอบผู้หญิงที่อะไรนะทัศนคติที่ดีมันก็มันก็โอเคแต่ว่าถ้าคุณชอบผู้หญิงฉลาดเก่ง
เออ อืม
คุณก็ต้องฉลาดและทำให้ตัวเองเก่งในอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่แล้ว ถูกต้องอืม
ใช่ไหมเราก็สิ่งที่เราอัปเกรดในตัวเรามันจะดึงดูดผู้หญิงแบบนั้นเข้ามาสมมุติว่า เราอัปเกรดภายนอกมากเกินไปเราจะเราจะดึงดูดผู้หญิงที่สนใจแต่ภายนอกแต่ถ้าเราอัปเกรดสมองของเราเอ่อความคิดของเราเราจะดึงดูดผู้หญิงที่มีความคิดที่ดี
อืม ใช่แล้ว อืม ต้อง
เออ
อืม
แค่นั้นจบจบแค่นั้น
ผม confirm เรื่องนี้แฟนผมแมรี่นะมีหมดทุกอย่างในผมเขียนไว้สามหน้าเอาความฉลาดด้วยเอาความเก่งด้วยเอาความสวยด้วยเอาความใจดีด้วย
ใช่ใช่
ความเมตตาโอ้โหพูดภาษาไทยได้อีกอ่ะเอาไหมอ่ะมันเจ๋งสุดๆอ่ะอ่าโอเคก็อย่าลืมนะครับ
ใช่ใช่ ส่งแฟนใหญ่เลย
เคล็ดนี้ไปทำกัน <laughs>
<laughs> It's awesome. I like it. It's good.
เห็น ไหมมีอีกอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้คุณเป็นสุภาพบุรุษที่น่าที่มีเสน่ห์
It's good. เออ ชมแฟนเยอะๆใช่
ชมแฟนตัวเอง ผู้ชายผู้หญิงนี่โคตรชอบเลยอ่ะ
มันเป็นอาหารให้ผู้หญิง
ใช่แล้ว
ชมคำชม is อาหารให้ผู้หญิงจำไว้
เออใช่แล้ว
yeah
<laughs> แล้วก็ผู้หญิงทุกคนจะมองคุณว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ถ้าคุณชมแฟนตัวเอง
alright ใช่ใช่
โอเค อ่ะสุดท้ายนี้นะครับเราสองคนก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเป็นแสงสว่างให้แล้วก็ไปตามเพจของชอนได้นะครับที่ฌอนสอนชายให้เป็นแมนนะครับอ่าอย่าลืมเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ
อ่า ให้เป็นแมนครับ ครับผมสวัสดีครับ Smooth.